สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดภาพหุ่นแฟชั่นแบบยืนตรงกันนะคะ เพราะก่อนที่เราจะวาดหุ่นแบบโพสท่าได้เนี่ย เราจะต้องเริ่มจากพื้นฐานการวาดหุ่นแบบยืนตรงก่อน เริ่มแรกนะคะ ลากเส้นตรงค่ะ แล้วแบ่งออกเป็น เก้า ส่วนเท่าๆกัน ตามภาพเลยนะคะ โดยที่ หนึ่ง ส่วนเนี่ย เราจะเทียบค่าจากความยาวของด้านบนสุดของหัวจนถึงปลายคาง เราจะเรียกว่า หนึ่ง head หรือว่า หนึ่ง หัว วาดเป็นวงรีค่ะ ในส่วนที่ หนึ่ง เป็นหัว หลังจากนั้นส่วนที่สอง แบ่งครึ่ง นั่นคือตำแหน่งของเส้นไหล่ ตามมาด้วยเส้นอก เส้นเอว เส้นสะโพก หัวเข่า แล้วก็ข้อเท้า หลังจากนั้นก็วาดเป็นสัดส่วน เป็นโครงหุ่นขึ้นมา แต่ว่าข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ก็คือในการวาดช่วงไหล่เนี่ย ไม่ควรจะวาดให้กว้างจนเกินไป มันอาจจะทำให้หุ่นนางแบบของเราเนี่ยดูผิดสัดส่วนได้ ดังนั้นความกว้างของช่วงไหล่เนี่ยไม่ควรจะเกิน หนึ่งจุดห้า เฮด ไม่ควรกว้างเกินนั้นนะคะ อีกข้อควรระวังก็คือวงรีที่เป็นลูกสะบ้าหรือตรงหัวเข่าเนี่ยไม่ควรวาดให้ใหญ่จนเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้ช่วงขาของนางแบบคุณเนี่ยดูผิดสัดส่วนได้เหมือนกัน วาดด้านในขาด้วยนะคะ สังเกตขาเราดีๆ มันจะมีช่วงเคิร์ฟส่วนเว้าส่วนโค้งในช่วงข้อหัวเข่าแล้วก็ช่วงน่อง จะได้ดูสมจริงมากขึ้นค่ะ แล้วก็วาดเท้า การวาดปลายเท้าเนี่ยอาจารย์วาดให้ดูสองแบบ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แบบซ้ายคือวาดเป็นปลายแหลมแบบวาดตุ๊กตา กับแบบที่สองก็คือวาดเป็นเท้าที่ยืนตรงๆอยู่บนพื้น วาดแขนก็คือวาดลากเส้นต่อจากหัวไหล่ลงมาเป็นแขน แล้วก็ใส่มือ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็เสร็จแล้ว หลังจากนี้อาจารย์อยากให้ทุกๆคนนะคะ ฝึกวาดบ่อยๆ โดยแบ่งสัดส่วนให้ถูกต้อง จะได้จำขึ้นใจ เพราะว่ามันจะมีความสำคัญในการวาด Technical Drawing แล้วก็การวาดหุ่นแบบโพสท่าที่เราจะเรียนในลำดับต่อๆไป อันนี้อาจารย์ลองใส่ชุดเป็นชุดว่ายน้ำแบบคร่าวๆก่อนนะคะ วาดเป็นแบบไหล่เดียว แล้วก็วาดเป็นแบบบิกินี่ เป็นแบบเอวต่ำ ใส่รายละเอียดให้เรียบร้อย ลองลงสีดู อาจารย์ไม่จำกัดนะคะ ว่านักศึกษาจะวาดชุดแบบอาจารย์ หรือว่าใครอยากจะ create ชุดเองก็ได้ ตามใจเลยค่ะ พอเราวาดเสร็จแล้ว เราก็ตัดเส้นด้วยเส้นปากกา หรือเส้นดินสอที่เข้มขึ้น นั่นแปลว่าตั้งแต่ต้นที่คุณวาดมา คุณควรจะร่างเส้นแบบเบามือนะคะ อย่าลืมฝึกวาดกันเยอะๆ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการวาดหุ่นแบบโพสท่ากัน บ๊ายบายค่ะ